คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้นะครับ อยากจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับนักวอลเลย์บอล ทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งถือกำเนิดเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เขาผู้นั้นก็คือ คุณปิยนุชแป้นน้อย หรือที่รู้จักกันในนามน้องแป้นนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณอัจฉราพรคงยศ หรือที่รู้จักกันในนามน้องเพียวนะครับสองคนนี้นะครับ ก็เคยเรียนบ้านขอนาดตำบลขอนาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ แต่บันไดเส้นทางของวอลเลย์บอลที่จะก้าวไปสู่ระดับประเทศหรือระดับโลกจะต้องมีผู้อยู่เบื้องหลัง เขาผู้นั้นก็คืออดีตผอ.วิจิตรศรีสว่างนะครับ เป็นผู้ผลักดันเป็นผู้ให้โอกาสและก็ต่อยอดสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากที่ผอ.วิจิตรได้ เกษียณราชการไปแล้วนะครับ ก็ได้ส่งไม้ต่อนะครับ แล้วก็ต่อยอดสนับสนุนให้อาจารย์สมยศพงษาปาน หรือที่บุคคลทั่วไปรู้จักกันในนามครูบูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับ อาจารย์วิจิตรศรีสว่างนะครับ
สวัสดีครับผม นายวิจิตรศรีสว่าง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขอนหาด ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2542 ถึง 2557 เป็นเวลา 16 ปี ได้แชมป์ในระดับประเทศ 8-9 สมัย สู่ระดับชาติแล้วก็วันนี้ผลผลิตได้ถึงระดับโลก ชื่นชม อยู่ในใจอยู่เสมอ ลูกๆเหล่านี้ พัฒนาตัวเองไปสู่ระดับประเทศระดับแข่งระดับโลก ก็ทำให้รู้สึกปลื้มใจอยู่ตลอด นะครับ กระบวนการในการจัดการทั้งหมด บุคคลที่สำคัญที่สุดก็คืออาจารย์สมยศพงษาปาน หรือครูบู นะจาก การที่ได้แอบมองแอบดู ว่าวางแผนท่านจัดกระบวนการ ฝึก เรียนรู้และปฏิบัติได้อย่างไรนั้นมันมีอยู่สี่ระดับ ระดับที่หนึ่งก็คือ เริ่มต้นด้วยการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้เรียนหรือให้กับผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องระดับที่สองคือการออกแบบในการจัดการเรียนรู้ให้ เป็น step step และส่วนที่สามก็คือพัฒนาเป็นนวัตกรรมสู่ best practice ในกระบวนการทั้งหมดนี้ก็คือ สิ่งที่ทำให้วอลเลย์บอลของโรงเรียนบ้านขอนหาดประสบผลความสำเร็จขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆตั้งแต่สพจ.จนถึงอบต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนทำให้การพัฒนาวอลเลย์บอล ถึงวันนี้คุณทุกฝ่ายทุกองค์กร แล้วก็ ดีใจที่ คนไทยทั่วประเทศได้รับความสุข จากการ ดูชมวอลเลย์บอลทั้งทีมโดยเฉพาะ น้องแป้น และน้องเพียว ขอให้รักษา สมรรถนะความสามารถเพื่อทำให้กับประเทศชาติและ ประเทศไทยต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแป้นนะคะปิยนุชแป้นน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เพียวอัจฉราพรคงยศค่ะ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการแข่งขันอยู่ที่ประเทศโปแลนด์นะคะ ก็เหมือนที่ทุกคนได้เชียร์แล้วก็ได้รู้ค่ะว่าพวกเรามาแข่งชิงแชมป์โลกก็ อยากจะพูดถึงอาจารย์สมยศพงษาปานนะคะว่า ฝากความคิดถึงไว้ให้ก่อนนะคะ
เหมือนกันค่ะไม่ได้เจอหลายปีมากแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าให้พูดถึงก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คืออาจารย์สมยศก็คือจะดุมากแล้วก็ซ้อมโหดมากค่ะ
อุ๊ยหนูเจอในเวอร์ชั่นที่ใจดีแล้วค่ะแต่หนูก็คือแบบค่อนข้างที่จะห่างกับพี่วานหลายปีก็อาจจะแบบเจอตอนที่ ครูบูตอนนั้นแบบเริ่มจะใจดีกับหนูมากๆแล้วค่ะแล้วก็ด้วยความที่หนูอ่ะย้ายมาจากอีกโรงเรียนนึงเพื่อมาเล่นให้กับโรงเรียนขอนหาดอย่างเงี้ยค่ะแกก็จะแบบ เอ็นดูหนูหน่อยเพราะว่าแบบเราเป็นเด็กเด็กต่างโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ให้พูดถึงก็จะเป็นโค้ชคนแรกของหนูเลยนะคะ ที่สอน basic สอนทักษะทุกอย่างของวอลเลย์บอลนะคะทำให้เรามีวันนี้ จนถึงทุกวันนี้คือเราเล่นอยู่ถ้าได้กลับบ้านก็คือจะกลับไปคุยกับอาจารย์ก็อาจารย์ก็จะสอนเราด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ